พ่อหนุ่มเสื้อฟ้า
สวัสดีครับยัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ย
พ่อดุใช่ไหมอ่ะสวัสดีสักรอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ที่สัมภาษณ์นะ
สวัสดีครับดิ
พี่ที่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เช็คชื่อครับผมวันนี้นี่
ไม่ใช่ครับน้องวิลเลียมมาครับ
เป็นน้องอ่ะพี่น้องมาแล้ว
เป็นน้องวันนี้
ได้ใหม่พี่แกน
อ่ะ
รอคุณน้าเขามองรอบบ้านแป๊บนึงนะ
โอเคเนาะ
ถึงไม่พอ
โอเค
ได้แหละได้ได้แหละ
โอเคครับไป เอาอย่าง ได้แล้วเนาะ อ่ะโอเคทุกคนพร้อมไป
โอเค
ไปครับวันนี้มากับ
อ่ะเป็นไงฮะ
vivo ครับผม
ใช่ครับผมมากับ vivo ครับ
อ่ะ ร้อนตัวใหม่แล้วอันนี้
ใช่ไลฟ์ตัวใหม่วันนี้ก็ ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่าก็มีแบบว่าหลายฟังก์ชันที่แบบว่าตอบโจทย์เด็ก Gen Z แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ
อ่า
product ที่จับถนัดมือมากๆแล้วก็แบตเนี่ยชาร์จไวสุดๆ
อ๋อเราเป็น Gen Z
Gen Z ไม่แบบเรามี activity เยอะไงเช่นแบบว่าไปออกกองมั่งไปเต้นมั่งเนี้ยมันต้องใช้ความเร็วอะไรเงี้ยมันต้องใช้ชาร์จไวมากๆสุดๆแล้วก็
อ่า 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 ปวดปานเลยใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้โม้นะแบบเวลาแบบไปทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ยคนใช้ vivo กันเยอะมาก
ใช่
ซูมซื้อไปได้นะครับซูมศิลปินที่คุณชอบ
เออ
ฟีเจอร์ไหนที่เราชอบคะ
วัยรุ่นอย่างเรา
ที่ชอบจริงๆจริงๆเนี่ย วัยรุ่นอย่างเราคือผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า เป็นเป็นเยาวรุ่นเป็นเยาวรุ่น
เออวัยรุ่นวัยรุ่นเราวัยรุ่นเรา
ก็รู้สึกว่าที่ชอบเนี่ยจะชอบแบบว่า stage mode เพราะว่าตอนที่เราไปพวกทัวร์ต่างประเทศเราจะเห็นว่าแฟนคลับแบบว่าชอบชอบแบบชอบใช้ vivo แต่ว่าใช้รุ่นก่อนอันนี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ซูมสุดยอดแต่ว่าอันนี้ก็ เรียกว่าคือซูมไม่แพ้กันแน่นอนเพราะว่าเหมือนแบบทาง vivo เขามี stage mode ที่ว่า stage mode แบบว่าปกติคนแบบว่ามันซูมกันแบบ สิบเอ็กซ์ เงี้ยหรือว่าแบบซูมเยอะๆแบบ maximum อะไรเงี้ยภาพมันจะแตกแล้วคุณภาพมันจะลดลงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าได้ลองซูมผมซูมแมวที่บ้าน
อืม
ซูมไปถึงตาเลยอะ
อ่า
แบบรู้เลยว่าแบบตากระพริบตาทีละกี่รอบ
อ่า
รู้เลย
งั้นต้องให้เป็นแฟนๆใช้รุ่นนี้แล้วใช้โหมดนี้ซูมเรา
ใช่ ใช่
ตาเลย
ก็ ถ้าสมมติแบบว่าแฟนๆเนี่ยไม่สมมติแฟนๆใช้เนี่ย แฟนๆใช้ ตอนแบบ performance stage เงี้ยเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมจะรอตรงนั้นนานๆหน่อย
อ่ะ อ่า
ถ้าช่วยเห็นปุ๊บ
ถูให้เห็นแล้วเราจ้องเลยจ้อง
มองกล้องเลยนะ
ผมลงไปหาเลย
จ้องเลยเออ
เออ แล้วมีได้ใช้กล้องถ่ายพี่แอชหรือยังคะ
เออ
ลองแล้ว
ไม่ได้
ว้ายคุณน้า
มันยังไงฉ่ำโกลไง
ไหนไหนคะไหนคะ
เออ
ไม่ใช่เครื่องนี้สิ
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบได้ลองแล้วก็ คือผมชอบถ่ายเขาตอนนอน
ไอ้
ไอ้ทำไมอ่ะมันยังไง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะส่วนใหญ่ที่เจอกันจะเป็นตอนนอน
อ่า
ไม่ก็คือเราไม่คือเราเนี่ยไม่ก็แต่งหน้าก็นอนไง
อ่าอ๋อตอน
เออหลับตอนหลับ
ใช่
แบบหลับระหว่างวันระหว่างวัน
ใช่อ่ะหลับไม่ใช่นอน
กองพัก
หลับอะไรเงี้ย
การการ nap ระหว่างวันอ่ะ
แล้วแล้วผมอะรู้สึกว่าไหนๆละเราก็มี vivo อยู่ในมือ
เออ
เราทำไงดี
เออ
เราก็เลยสมมตินี่ห้องแต่งตัวใช่ไหมเราก็ไปอยู่ตรงนู้นเลยอีกห้องหนึ่ง
แต่เขารู้ตัว
แล้วก็ซูมผมซูมมาเลย
อ้าว
เขาไม่
ผมซูม
ว้าว
รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะเขาจะรู้ตัว
อ่า
แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ที่เขามีอยู่เนี่ย
เออ
ก็ใช้ stage mode เลยตอนนั้น
เออว้าว
ใช่ เรียกว่าคุ้ม
แฟนๆ
จะได้เห็นไหมคะ
เออ
จะมีโอกาสได้ดู
อะไรนะครับ
จะได้เห็นไหม
เออแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นรูปเหล่านั้นไหม
จะมีจะ อยากเห็นรูปขนเส้นที่เท่าไหร่
ว้าว
สามร้อย
อ่า
ได้เดี๋ยวผมให้สามสิบแปดเลยแบบสามร้อยสามสิบแปดไปเลย อันนี้เขาเรื่องเมื่อไหร่นะ
เข้าแล้วตั้งแต่ต้นเข้าแต่ต้นแล้วใช่เข้าแต่ต้นเลย
อ๋อที่เขาเล่าโอเค โอเคโอเค
เอออ่ะแล้ววันนี้นี่เรามีโชว์ เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ มีโชว์เนี่ย ไม่ก็ คือรู้สึกว่า เราไม่ได้เจอพี่โตมาสักพักหนึ่งเลยใช่ก็ก็ที่ผมดูพี่โตล่าสุดก็ได้แบบ
อืม
ที่เขาไปคอนเสิร์ตเป็นนนไออะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยแล้วก็
อ่า
ถ้ามาเจอแบบไลฟ์แบบ perform แบบไลฟ์ก็ไม่ไม่ไม่เคยเลยแบบไม่ไม่เคยจริงๆว่ามีแต่อัดแล้วก็ลงไปโดนไอใช่ใช่
อ่าที่เคยไปอ่าที่เคยไปออกด้วยกันมา
แล้วก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าเราซ้อมรู้สึกว่าเพลงที่เราเคยเรียกมาอัดระหว่างทางเราเคยร้องละแล้วก็เอ่อเพลง
อืม ลอสตา
Lost Stars แล้วก็ เออเพลงรักซึ่งสองเพลงนี้เราเคยแค่แบบว่าฟังหรือว่าร้องแบบแยบๆแบบไม่ได้ร้องเยอะมากอะไรเงี้ยแต่พอได้มาลองร้องจริงๆรู้สึกว่าก็แอบลุ้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็วันนี้เป็นแบบว่า
อ่า
feel ว่างาน exclusive มากๆแบบแต่แบบมีแต่แบบคนแบบ
อืม
ใช่แบบว่าคนเยอะมากๆคนเยอะมากๆคน
เออเออ
คนที่เราไม่รู้จักเยอะมากๆเราก็เลยต้อง
เออเออ
perform ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยแบบว่า
อ่า อืม
เราตื่นเต้นแล้วจริงๆผมขาสั่นเลยนะขนลุกซู่เลย
อืม
เหมือนพี่นิชา
ว้าว
ไม่อยากจะบอกว่าขนลุกเพราะอะไร
เหมือนพี่นิชาเลย
แล้วเรายังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอเราก็เจนเวทีเยอะแล้วนะจริงๆอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือยัง เอออ่ะผมไม่ค่อยร้องกับเปียโนด้วย
อืม
แบบนานๆทีจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าพอได้มาลองร้องดูก็อ่ะมันก็อุ่นใจมากขึ้นแต่ว่าแล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องพินิชา
อืมแต่เมื่อกี้พี่นิชาเขาบอกว่าแบบมันก็ช่วยเขาได้เยอะเลยนะช่วยไปเยอะเลย
โหไม่ผมไม่ได้ช่วยเลยจริงๆไอ้ผมไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าคือเขาจะบอกว่าเขาร้องไม่ได้แต่ที่เขาร้องเก่งมาก
อืม อืม
คือ คือทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละแบบ
อืม
ทุกคนเห็นว่าเขาร้องประมาณไหนคือเขาจริงๆเขาร้องดีมากๆแล้วเขาชอบถ่อมตัวว่าจริงตัวเองร้องไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
ความไม่มั่นใจเนาะใช่ไหม
ใช่คือจริงๆอ่ะผมเห็นตั้งแต่วันซ้อมแล้ว คือเขาหาอะไรผสมผสานเองเลยนะ
อ่า
สุดยอดมากก็เลยรู้สึกว่าเขา humble ตัวเองไปหน่อยแต่จริงๆเขาเก่ง
อืม อืม
ใช่
จะได้เห็น
เออเผื่อจะมีโอกาสได้ลองแบบเออ
เปียโนกับกับตัวเองยังไงไหม
เป็นโนตัวเองอะครับ
เออ
เป็นโนเป็นโนตัวเอง
เมื่อกี้พี่โตเขาพูดว่าแบบหรือจะแบบเรามีแบบเป็นโนแอนไอที่เป็นแบบ T-pop อะไรเงี้ยเออเราสนใจไหม
T-Pop สนใจอยู่แล้ว
อ่าสนใจอยู่แล้วเลย
แบบ
คิวเลยดิวหรือยังเนี่ย
เออเราลองดิวไหมพี่โตไม่ดิวเราดิวเองไหม
ดิวหรือยัง
เออเราดิวเอง
ไม่เราบอกเลยว่าพี่โตครับหาแทรกคิวเลยยัดเข้าไปเลย
อ่าอยากเข้าไปเลย
แบบ วันไหนเอาเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เพราะว่าอ่ะสาระ
อ่ะสาระสาระอ่ะสาระ
คืออยากอยากอยากเราอยากร้องเพลงจริง
อืมอืม
รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงกับพี่โตรู้สึกว่าเราได้เราฟินอะเราได้กลับมาเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตของเราคือการร้องเพลงแบบร้องเพลงโชว์พลังเสียงอะไรเพราะว่าเราเรียนดนตรีมาตลอดแล้วก็ได้มาแบบ
อืมอืม อืม อืม
perform ต่อหน้าทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก
อืมเพราะมันก็คือความฝันที่เราแบบตั้งต้นมาตั้งแต่แรกด้วยเนาะใช่ไหม
ๆใช่ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าอาจ คอนเสิร์ตเราอาจจะ
เออก็อาจจะมา
อาจจะมีไหม
สักหน่อยนะ
มีอะไรครับ
อ่ะเป็นโนไง
เปียโน
อ่า
เออ
มีครับเดี๋ยวขึ้นจอ ให้
fan con อ่ะ fan con ของเราอย่างเงี้ยอ่ะเออเป็นโนไหม
เอาไป เปียโนเอ้า
ว่าเป็นโนแบบ
คอนเสิร์ตก็ต้องคู่กับเครื่องดนตรีอยู่แล้วอ่า
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะมีเปียโน
อ่า
กีตาร์เอ่อออเคสตราไหม
อ่า
อ่า
อ่าอะไรก็ต้องรอดู
อ่าอังกะลุงอะไรเงี้ยไหม
อะไรนะครับ
อังกะลุง
หนังตะลุง
อังกะลุง
อังกะลุง
อังกะลุงคืออะไรครับ
รู้จัก
เอ้าหนูไม่รู้จักเหรอเครื่องดนตรีดนตรีไทย
ไม้เขย่าอ่ะเครื่องดนตรี
อังกะลุง
เอาละ
อ่ะเกิดไม่ทันซะละโอ้ยพี่ขอโทษเราคนละรุ่นกัน
ที่เสียงป้องแป้งป้องแป้งเหรอ
เขาเรียกเจนซี
อ๋อเขาได้เจนซีอ๋อโอเคโทษที
ไอ้ป้องแป้ง ไอ้ป้องแป้งป้องแป้งอะ
เออ
เป็นไม้ไผ่อะไรล่ะเ
โอ้ยโดนละ
ที่เขา
มันคือดนตรีไทยชนิดหนึ่ง
ที่ ตามไม่ไม่ใช่ตุงตุงที่แบบเทศกาลตรุษจีนเหรอ
ไม่ใช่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 ตรงนี้ไม่ใช่อันนั้นปัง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 
อันนั้น
ของแปลกนะ
อันนั้นมันกะลุงนะ search นะ
โอเคโอเคเลยโอ้
อ๋อโอเคอังกะลุง
generation gap สุดเวอร์ <laughs> ก็คืออ่ะเราอาจจะมีแบบเออดนตรีใช่ไหมที่แบบให้แฟนๆได้ดูใน
ใช่
fan con
ใช่ อ่ะด้วยความที่เราก็เล่นเปียโนเป็นเล่นกีตาร์เป็นก็รู้สึกว่าเราอยากก็จะโชว์ให้แบบทุกคนเห็นอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เหมือนว่า
อืมอืม
perform แบบว่าต่อหน้าก็แบบร้องเพลงอย่างเดียวแล้วก็เต้นอย่างเดียวรู้สึกว่า ถ้ามีดนตรีแบบว่า add on เข้ามาในคอนเสิร์ตก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบ color มันใหม่ๆดีอะไรเงี้ยใช่อาจจะทำให้โชว์ไม่เบื่อมากขึ้น
ตอนนี้ fan con เราไป
เออได้เตรียมมันยัง
เตรียมหรือยัง
เพลงเลือกอะไร
บัตรเราแบบ
เตรียมแล้ว
หรือยัง
โอ้โซเอาไปเลยสองวันนี้ไง
คือ อุ๊ยโซเอาสองวันอุ้ยเขิน
ว้าว ว้ายเขินเออว้าว
เขินวะ
มามาละกีตาร์ก็มาเปียโนก็มาตั้งแต่งาน
เออมาละ
ใช่เดี๋ยวยกมาทั้งทุกดนตรีมีหมดเอามาหมดเลย
อ่าพี่ฝากกันบ้านเป็นอากาลุงไว้ด้วยเนาะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไป search ดูนะว่าเป็นไง
อยากรู้ว่านาทีตอนแบบโซเอาอ่ะ feel เป็นยังไง
เออ เออ
เอาจริงๆผมคิดว่าวันแรกเนี่ย คิดว่ายังลุ้นๆอยู่หมดไหม
เออเออเออ
เออ
แบบแอบกลัวแต่พอแบบว่าแบบแบบอุ้ยเปิดเปิดครั้งที่สองแล้วก็หมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออเป็นไปแล้ว
มีใครไปแอบซื้อหรือเปล่าแบบ
อ่า
แบบบอทไปซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
กลัวแบบว่า เออแบบคนแบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
แฟนๆเรามีเป็นแสนเป็นล้านเออใช่
เออแต่แต่จริงๆเราดัง
เออ
เออเออ
เออ
เออ ไม่คือบัตร
ไม่ตอนตอนตอนไม่ตอนนี้อยากเห็นหน้าผู้จัดอยากเห็นหน้าผู้จัดการมากแบบ
แค่บัตรหมดมันก็การันตีแล้ว ลองแพนกล้องได้
เมื่อกี้ลองให้ก็ดัง
แต่บัตรหมดก็เออการันตีแล้ว
ใช่ก็อ่ะก็เรียกว่าอ่ะมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเราก็ได้ทำหลายๆ
อ่า
part ด้วยกันครับรู้สึกว่ามันแบบ เราได้เรียกว่าเราเติบโตไวพอสมควรที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าคอยให้โอกาสเราเยอะมากๆใช่ก็ขอบคุณมาก
เพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะ success ทั้งแบบใน part อ่ะวงกับเพื่อนอะทั้งใน
ๆครับ
part คู่อะไรเงี้ยเราก็คือ success ทั้งสองสองทางเลยอะทั้งสองด้านจริงๆอะมันยังไงวะครับ
สองด้านเลย
มันยังไง
อายุเท่านี้
โอ้ย
มาคิดมาดีกว่า
จะลอยแล้วเนี่ย
เออว้าวลงมาก่อนลงมา
จะลอยแล้วเนี่ยลอย
เออมาก่อน
เออมาก่อนลงมาก่อน
เออลงมาก่อนพอ
ไม่ก็ คือถามว่า success ไหมก็เรียกว่า success เพราะมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นแบบว่าหลากหลายด้อมรู้จักครับแล้วก็
อืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่ามันแค่แบบผมเพิ่งเข้าวงการเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายังใหม่มากๆกับหลายๆอย่างแบบจริงๆต่อให้แบบการร้องเพลงที่แบบว่าเราถนัดมากๆเนี่ยเราไปเจอพี่ๆในวงการที่รู้สึกว่าเออเขาเก่งกว่าเราเยอะมากเราก็ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นแบบเรื่องเต้นก็ต้องเรียนรู้จากเพื่อนๆในวงแล้วก็เรื่องแบบการแสดงก็ต้องเรียนรู้จากพี่เอส
อืม
คือมันหลายๆอย่างมันแบบมันต้องแบบมีเวลาให้ explore อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
สัมภาษณ์เดี่ยวให้เหมือนคู่
อะไรอะไรก็เอสเอส
เออ
รอดเลย
เออ
เออ
เราอ่ะขอถามคำถามหนึ่งรูปที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยอะแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยออกมาเราพูดหรือยัง
สุดท้าย
ไม่ได้พูฟเลย
อ้าวยังไง
เออ มันเกิดอะไรขึ้น
ผมตกใจไม่
เรายังไงเรา
รูปสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
รูปหลักต้องมาแล้วทั้งนั้น
ใช่ แตกตื่นฮือฮากัน
ตอนแรกอะตอนแรกตอนแรกเราก็เลื่อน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 อ๋อก็รูปน่ารักดีเนาะแบบอะไรน่ารักแบบไว้แบบมุดมุดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเออ
ดูดู รูปสุดท้ายแปลกๆคือรูปเนี้ยจริงๆมันเป็นโทรศัพท์ผม
อ่า อืม
เป็นโทรศัพท์ผมแล้วพี่พี่คือผมอะตอนนั้นมันก็แบบว่า เราก็เล่นฟองแหละเล่นฟองกันเพราะผมรู้สึกผมชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เล่นฟองกันแล้วก็ คือถ่ายเอาไว้เพราะเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะรู้จะไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเห็นปุ๊บอ้าวลงแล้วเหรออะไรเงี้ย
เพราะวันก่อนเขาเคยพูดว่าไม่ลงหรอกเก็บเอาไว้อ่าเห็นไหมเขาห่วงอยู่ๆก็ลงอ่ะ
ไม่มีพูบเลย จริง จริง งง งงมาก
ยังไง
จริงๆถ้ารูปเต็มเนี่ยอย่าอย่าไปจริงๆอันนี้เขา crop อยู่นะ
อ่าอ่าโอเคเขาครอบแล้วนะเออเออ
จริงเขา crop อยู่
แต่เห็นทุกคนทำไงอ่ะ
เออ
อุ้ยอย่าเลยครับผม
อ่า
มันจะ on air ไม่ได้
อ่าเพราะแค่นี่ขนาดรูป crop ยังแตกตื่นฮือฮากันทั้ง
เออ
X ขึ้นทงขึ้นเทรนกันเลยแตกแตน
ไม่ก็รูปรูป รูปเต็มก็ผ้าเช็ดตัวนุ่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
กระจมกเหรอ
มันมีมากกว่านั้นไหม
อะไรนะครับ
หมายถึงว่ามันมีเซตที่แบบว่า
เฮ้ย มีเซ็ต
เราอยากได้อะไรเราคาดหวังอะไรหรือเปล่า
เซ็กซี่ ไม่ใช่หมายถึงว่านอกจากตรงเซตฟลุฟฟองฟองอะไรเงี้ยมันมีแบบวิวอื่นไหมมันมีแบบ
อืม เออเออมันมีแบบเออวิวอื่นๆอะไรอย่างงี้ไงแบบ
beach ไหมมันมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออทำเออมันแบบเรามีทริปกันไปตั้งหลายทริปไง
มีทริปหลายทริปใช่ไหม
อ่า
ใช่
คือเชียงใหม่เนี่ยเป็นทริปที่เราชอบมากๆแล้วก็อ่ะเราก็ไปเอาด้ายแดง
อืม
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยเราอยากไปหา vibe ใหม่
อ่
อ่า
vibe ใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็มีวันเวลาที่ตรงกัน
า ว่าง
แล้วเหรอ
แล้วใช่
แล้ว
เริ่ม
ก็ต้อง
อ่าเริ่มละ
ก็ต้องรอดูว่าวันไหนละกันอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ก็จะมีเออ
สัญญาไหมว่าจะลงรูปให้ดู
เออหรือมีเป็น vlog เลยนะทำเป็น vlog
เออ
สัญญาครับ
อะไรอย่างงี้ไหม
สัญญานะ
อ่านิ้วก้อย
สัญญา
ชาวล็อกอันนี้คือชาวร็อก
สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อ่าโอเค
สัญญาชาวล็อก
digital footprint นะ
เออ
ฟุตชีต
เออฟุตชีต
ใช่คุณลองชีส
เป็นฟุตลองด้วย
เออใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเพลงเราใกล้จะปล่อยแล้ว
หลายอย่างนั้นเราเนี่ย
เอ้ย LYKN ไงเราก็ต้องมีเพลงของเราด้วยไงใช่ไหม
โอเคอะไรแค่อ๋อ ใช่ เป็นน้ำหยดครับ
อ่า
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายานี่ว่ามาใหม่ลูกนะเออมา
ยามายา คืออะไร
เอาไป
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดาเป็นน้ำหยดลงหินด้วย
เออ อ่า
ก่อนไหมก่อนไหม
อะไรนะ
ก่อนไหมคะ
กร่อนไหมครับ
น้ำหยดลงหินมากๆหินมันก็กร่อนอยู่แล้วก็ต้องรอดูว่าเป็นเพลงแบบว่าเศร้าโศกหรือเปล่า
อ่า อ่าแบบไหนอย่างเงี้ย
หรือหรือเป็นเพลง dance หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ อ
เพราะว่า LYKN เนี่ยปล่อยเพลงมาแบบ มากมายหลาย
หลายสไตล์นะ
หลายสไตล์ใช่หลายแนวอะไรเงี้ยก็อาจจะเต้นแบบ
แนวหลากหลายเออ แฟนๆอาจจะคาดไม่ถึง
เหมือนแบบ ใช่อาจจะคาดไม่ถึงหรือว่า
เลยก็ได้เออ
หรืออาจจะแบบสนุกมากๆเออตลกหรือว่าเศร้าอ่ะต้องรอดูนางเอก
อืม
เอ็ม วี เป็นใครอะไรเงี้ยอ่ะก็ลองรอดู
อ่า spoil แล้วเนี่ยเออ
นางเอก เอ็ม วี ไม่มีนะเอ้ยทันไหมเมื่อกี้ไม่ทันละไม่ทันละ
เอออ่ะโอเคเอาฝากเรียบร้อยครับผมเอาฝาก
ครับก็ฝากให้ฝากอะไรนะตอนนี้
เอา
ฝากผลงาน
ผลงานฝาก
อ๋อ
vivo ฝากเลยลูกนี่อยากฝากอะไร
อ่ะ ครับก็เอา
ฝากฝากหนูฝากผู้จัดการก็ได้เออลองฝากผู้จัดการดู
ครับก็ฝาก vivo X สองร้อย เอฟ อี ด้วยนะครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์เด็ก gen อย่างพวกเรานะครับ gen อย่างพวกเราที่
ใช่พวกเราถูกแล้วพวกเรา
อายุวัยรุ่น
อ่าถูกต้อง
อายุวัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น portrait เหมือนที่พี่นิชาบอกนะครับก็สามารถชัดได้มากๆแล้วก็แล้วก็ stage mode นะครับก็สำหรับพี่แฟนคลับแล้วกัน
อืม
พี่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆแบบว่ามีศิลปินที่ชอบ
อ่า
หรือว่า รู้สึกว่าชอบแกล้งเพื่อนแล้วกัน
อ่า
แล้วแบบอยากไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปตอนนอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆใช่
อืม
stage mode ครับผมใช่
โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับไป insert